โรซี่เรดิโอค่ะ วันนี้ดีเจป้าปูได้รับเกียรตินะคะ อยู่กับบุรุษในตำนานลูกหนังอีกหนึ่งคนของไทยค่ะ มีความภาคภูมิใจมาก และโดยเฉพาะสนามหญ้าเทียมแห่งนี้ด้วย จนเราอดที่จะคุยไม่ได้เลยค่ะ ท่านนี้เราอาจจะรู้จักชื่อหน้าค่าตากันบ้างแล้ว ในนามของโค้ชโจ หรือทวีศักดิ์โมราสินค่ะ หนึ่งในขุนพลช้างศึกที่พาทีมชาติไทยไปคว้าแชมป์ที่ซีเกมค่ะ สวัสดีโค้ชโจค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับที่บ้านด้วยครับผม
วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งดีใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
ก็อยู่แล้วเราต้องคุยเรื่องฟุตบอลค่ะ ขออนุญาตเรียนถามโค้ชนะคะ
ครับ
จากประสบการณ์ในการร่วมทีมช้างศึก
ครับ
โค้ชมีความประทับใจอะไรบ้าง
ก็หลายๆอย่างครับเพราะว่าเป้าหมายตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็อยากติดทีมชาติแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปจนติดทีมชาตินั่นก็คือเป้าหมายที่เราทำแล้วก็สุดท้ายก็ไปได้แชมป์ซีเกมที่มาเลเซียด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรตรงนั้นครับผมแล้วก็ในสายอาชีพที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพด้วยก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะว่าความเป็นโค้ชเนี่ยมีอะไรที่พิเศษยิ่งขึ้นกว่านั้น อันดับที่2ที่เราอดจะพูดไม่ได้เลยค่ะ บุรุษผู้นี้คนไทยหนึ่งเดียวที่ร่วมอยู่ในทีมบาร์เซโลนาจนเป็นที่มาของตำนานโจบาร์เซโลนาแต่เราจะเรียกเขาว่าโจบาซ่าโค้ชเล่าประสบการณ์ความประทับใจนิดนึงค่ะ
ครับผม ประทับใจไหมก็ประทับใจมากแหละครับก็ยังเป็นคนไทยคนเดียวนะครับที่ได้เล่นอยู่ในทีมก็ในจังหวะตอนนั้นผมติด ปีโอลิมปิกนะครับแล้วก็ติดทีมชาติอยู่แล้วพอดีบาร์เซโลนาเข้ามาเมืองไทยแล้วก็มาลงทุนกับ BC เทโรซึ่งเป็นสังกัดผมอยู่แล้ว แล้วจังหวะที่เขามีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแล้วก็ต้องการผู้เล่นไทยที่จะไปช่วยเล่นแล้วพอดีทางโค้ชของบาร์เซโลนาเขามาดูผมไว้สักพักนั่นแหละแล้วเขาก็เลือก ผมก็ถือว่าเป็นโชคมากๆเลยตอนนั้นก็ได้ไปร่วมทีมแล้วก็ได้เล่น 40 นาทีครับแต่เป็น 40 นาทีที่มีความหมายสำหรับผมมาก
สุดยอด
อะไรอันนั้นก็คือ 40 นาทีที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ
เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นคนไทยหนึ่งเดียวค่ะ
ครับ
เป็นตำนานมาจนถึงวันนี้ จากตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าโค้ชสั่งสมประสบการณ์เยอะมาก
ครับ
อยากทราบว่าอะไรที่โค้ชมั่นใจ จึงเลือกสนามแห่งนี้ให้เป็นสนามฝึกซ้อมที่โค้ชจะถ่ายทอดประสบการณ์อันล้ำค่าให้เยาวชน
ครับก็อย่างแรกเลยพอดีผมมีลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ที่เรียนอยู่ด้วยกันในตอนที่ผมมาสอนที่ระยอง
ค่ะ
ก็ได้คุยกันแล้วเขาก็พยายามที่จะพัฒนาฟุตบอลระยองแล้วก็อยากจะเปิด academy แล้วก็มานั่งคุยกันแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันซึ่งผมก็มาดูสถานที่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาดูทัศนคติของโค้ชทัศนคติของผู้บริหารที่นี่ว่าเขามีทัศนคติแบบไหนที่จะพัฒนาฟุตบอล
ค่ะ
สรุปแล้วคือเขาต้องการทำจริงๆจังๆเราก็เลยตกลงเพราะว่าสถานที่ก็พร้อมอยู่แล้วมีทั้งสนามหญ้าเทียมที่สมบูรณ์แบบมีทั้งห้องพักห้องซาวน่าหรืออะไรอีกจิปาถะไปหมดเลยแล้วก็รวมถึง ทัศนคติของคนที่จะทำเองด้วยคือลูกศิษย์ผมนะครับพี่ติที่เรียนด้วยกันแล้วก็มีโค้ชอีก2คนคือเติ้ลกับโค้ชชายที่จะเข้ามาร่วมจอยกันตรงนี้นะครับตรงนั้นก็เลยทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายเลยไม่ได้นานเลยในการตัดสินใจก็คือรับแล้วก็มาช่วยเต็มที่ครับเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ
academy นี้ แตกต่างกับที่อื่นให้ได้
พูดถึงความแตกต่างอดสงสัยไม่ได้ประสบการณ์ของโค้ชนั้นโค้ชแตกต่างแน่นอนอยู่แล้วโค้ชแตกต่างจนโดดเด่นเลยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ประสบการณ์หรือไฮไลท์หรือแท็กติกอะไรที่โค้ชคิดว่าจะเอามาสอนน้องๆเยาวชนให้ที่แห่งนี้พิเศษ
คือผมอยู่ระยองมานานนะครับผมเคยทำงานที่ปตท.ระยองมาคือตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น PTT ระยองแล้วผมอยู่มาตั้งแต่เป็นผู้เล่นจนเป็นผู้ช่วยโค้ชจนสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายคือ เป็นผอ. Academy ผมรู้จักที่ระยองพอสมควรแล้วก็รู้จัก Academy เกือบหลายๆที่ที่ระยองด้วยซ้ำเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในระยอง ผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปแล้วสามารถจะพัฒนาเด็กของระยองเนี่ยให้ไปได้ไกลกว่านั้นอีกแต่สำคัญคือ คนที่จะทำแล้วก็คนที่มีทัศนคติที่เหมือนกันมากกว่าที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วก็พัฒนาตรงนี้ไอ้ส่วนที่อะไรที่มันแตกต่างผมอาจจะยังไม่ได้พูดตรงนี้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ต่างถ้าเราพูดไปก่อนเราอาจจะอุบไว้ก่อน
เออ ค่ะ
จนกว่าน้องๆมาเรียนแล้วเราจะซึมซับเองว่าเอ้ยมันแตกต่างยังไงแล้วจะพัฒนาไปแบบไหนแต่ผมยืนยันได้อย่างเดียวว่ามาอยู่ที่นี่มันมีแต่การพัฒนา
ค่ะ
แน่นอนอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันได้เราเน้นเรื่องการพัฒนาเราไม่ได้เน้นว่าไปชนะแล้วได้แชมป์อันนั้นไม่ได้ใช่ที่นี่เราพัฒนาเพื่อที่จะให้เด็กเหล่านี้ มีอนาคตที่จะไปในบอลอาชีพในวันข้างหน้าผมอาจจะไม่ได้บอกว่าปีนี้ปีหน้าเรามองกันยาวๆ
ค่ะ
แล้วแผนที่เรามีเนี่ยเราไม่ได้มีแค่แผนเก็บเงินแล้วก็จบไปไม่ใช่
ค่ะ
เรามีระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวรองรับตรงนั้นอยู่แล้วด้วยประสบการณ์ที่ผมมีผมพยายามที่จะตรงนั้นมาตลอดเวลาในการที่จะ
ค่ะ
พัฒนาเด็ก ที่จะไปต่อยอดเป็นบอลอาชีพในอนาคตให้ได้
ค่ะ
มากกว่า
ซึ่งตรงนี้โค้ชคิดว่าอยากจะเปิดรับน้องๆนะคะที่เข้ามาร่วมสมัครร่วมเรียนอายุตั้งแต่เท่าไหร่ยังไงในเรื่องของเรทราคาสูงไหมคะโค้ชบางทีผู้ปกครองคิดหนัก
ราคา ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปวุ่นวายเรื่องราคาครับแต่อยากให้เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันก่อนแล้วก็ติดต่อกับทางออฟฟิศอาจจะเป็นโค้ชติเองก็ตามหรือว่าทางออฟฟิศที่
ค่ะ
Sportio เองก็ตามตรงนั้นนะครับส่วนอายุเนี่ยเราเน้นตั้งแต่5จนถึง12ก่อนแต่ถ้ามีมากกว่านั้นอยากสนใจจะมาเรียนยินดีรับทุกคนมาคุยกันก่อนแล้วก็ยินดีรับทุกคนเพราะว่าเราต้องมาจอยเรื่องของการ
มาคุยกันก่อน
แบบฝึกมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทุกรุ่นแล้วก็มีความแตกต่างของแต่ละรุ่นอยู่แล้วเพราะว่าเราเน้นเรื่องการพัฒนาสูงตรงนั้นมากกว่าครับผม
ค่ะ สิ่งที่โค้ชอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองค่ะ
คืออย่างที่ผมบอก ถ้ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงไม่รู้ว่าจะ10วัน20วันหรือ3เดือนหรือสิ่งที่เรากำลังจะบอกเนี่ยคือการพัฒนาที่มันเป็นกราฟขึ้นตลอดเวลาเราต้องการชี้ให้เห็นว่ามาอยู่ที่เนี่ยคุณจะเห็นภาพการพัฒนานะ แน่ๆอันนั้นคือสิ่งที่ผมยืนยันได้แล้วเราจะพยายามที่จะให้เห็นภาพจริงๆด้วยเราจะไม่บอกเฮ้ยพัฒนาพัฒนาและพัฒนายังไง
เออ
ผู้ปกครองจะต้องมีคำตอบเราจะต้องให้คำตอบผู้ปกครองให้ได้อะไรเงี้ยตรงนั้นที่ผมยืนยันได้แต่ผมยังไม่สามารถจะบอกได้ตรงนี้แค่นั้นเอง
อันนั้นระยอง เราจะมีบุรุษในตำนาน ร่วมสร้างตำนาน ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับเยาวชนของระยอง วันนี้เมาซี่เรดิโอขอบพระคุณโค้ชโจ โจบาซ่าทวีศักดิ์โมราสินมาก ๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ